สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบแปมลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะเราจะไป ดูบรรยากาศหลังเวทีค่ะผมแปม เป็นใครวัดค่ะมัน เพิ่งจะอาบน้ำค่ะทุกคนดูเขาค่ะ
เอาของก็แล้วเวียกแม่ แล้วเวียกกันสิไปอาบน้ำตัว
น้องเต้เต้นะคะ พัฒนาการแห้ง มาเป็นแดน อยู่ไปอยู่มาผัดเป็นคอนตูมครับ
อยู่ไปอยู่มากกับสิ
เป็นฮอดสร้างเงียบผ้า
เฮ็ดเบิดซุแนว
ก็เลยบ่ได้เต้นค่ะพี่น้องปีนี้เต้เต้บ่ได้
คนดูคลิปเรียวเกือบหมื่นแล้ว
โอ้คนดูคลิปเรียวเกือบหมื่น
มาเบิ่งตลกเนาะ
อ่า
อ๋อชุดมื้อนี้ไหม
เลี้ยงใดมื้อนี้
ทีมใดนี่พี่
มื้อนี้ขับรถพามาเองเด้เลยตอน ตำรวจเก็บเป็นจับเด้ออย่าเป็นโบกทำไมให้พาขับรถ
อ่ะ
เจอด่านเกือบโดนตำรวจรวบเพราะว่า พาขับรถ
เกือบโดนตำรวจรวบ
ก็เลยว่าอ๋อ ก็เลยว่าอ๋อหนูไม่ใช่พระค่ะ
เดี๋ยว มีวันเดียวให้เจ้ามอบหมายหน้าที่เจ้าขับรถพา
แม่
แต่เจ้าคือแบบ แต่งตัวคือพระ
เออ
อันนี้คือ
เกือบโดนตำรวจรวบ
บอกบอกเอ้ย เกือบโดนตำรวจรวบเพราะว่าเขาคิดว่าพระขับรถ
เออ เจ้าก็ไปหาชุดมา เจ้าก็ไปหาชุดมาคือเจ้าของให้เนาะ
ก็เลยบอกว่าไม่ใช่พระ แค่แค่แค่คล้ายพบชายแต่งกายคล้ายพระ
เหมือนเฉย
อันนี้เรื่องจริงวะเนี่ย
คอนเทนต์
เออ
ๆชายแต่งกายคล้ายพระปะนะ
ก็เลย
อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชายแต่งกายคล้ายพระ
พี่ดีจังเลยพี่ เอาหมุนพี่หวังพี่ใหญ่
ไม่ขึ้น
วันนี้ขับรถพามากันเลยอันนี้
หนูใช้ปิดแจ้งเตือนนอนหรือเปล่าปิดโหมดไอ้นอนหลับอ่ะ
รบกวนเหรอ
เออปิดโหมดรบกวน
เข้าไปนอนที่บ้าน หอมแก้มพี่ก่อนนาโน
โอ้ย เนาะ
ไม่มีอยู่ตรงนี้
พ่อหมวดจุ๋มค่ะอันนี้ปลาอะไรครับพ่อนี่
ปลาสลิดโอ้ยแสบเลยพี่หวังของพ่อหมู
ปลาสลิดบางปลา
พ่อหังลอง
ปลาน้องดี
ทีมงาน ไอ้ยักษ์
ปลาสลิด ปลาสลิดบางปลา
แล้วส่วนไหน
ไม่ใช่บางบ่อว่า
เสียไปหมดแล้วจ้า
อยากรู้ว่าปลาสลิดมันมันแสบบอไหนบางบ่อหรือว่าสลิดไหน
เอาอา
ก็เลยบอกว่ามันขึ้นชื่อไงปลาสลิดบางบ่อ มันอร่อย
มันเป็นวาไรตี้
แต่นี้เขาก็เลยบอกว่าที่มันอร่อยจริงๆคือบางพี
ใช่แล้ว
อยู่บางพี ว่า
แต่เรื่องเต้นเหลืองแหม
เขากลับไปนอนใส่เนี่ย
พูดกันมาก็ไม่
เอาแย่ฝากกันก่อนที่ห้องกิน
นอนห่างจากเนี่ยเอื้อยประมาณสองสองสองโลครึ่ง
สองโลสามโล
ไปนอนใส่
ไวเป
มาเดียวพาไปนอนแถวสนามบินเมื่อกี้เดี๋ยวว่าจะขับรถมาจากนู่นอ่ะมาพี่
เอาตอนแรกคือว่าสิอั่นพี่มาเดียวว่าสิมานอนรีสอร์ทไอ้ที่อุ๋งอิ๋งเคยนอนว่าซั่น
พี่มาเดี่ยวต้องไปงานไง
เขาจะไปงานที่
อ๋อเออใช่ใช่
อุดรก็ต้องรีบไปสนามบิน
เอามือแรกแล้วมาบ่นี่
บอเหมือนอื่นเสาร์
งานมื้อนี้อยู่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นงานพี่มาเดียวเด้อพี่น้อง
เนี่ยมาเดียวเราเป็นเจ้าภาพ
พี่มาเดียวจะไปแก้มือ ไป เบิ่งให้กำลังใจซื้อบัตรให้เลาหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เลาแหน่
อยู่อุดรธานี อยู่ที่ตลาดเจริญศรีอุดรธานีนะคะ
ตลาดเจริญศรีอุดรธานีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
ก็
งานของผู้จัดการมาเดี่ยว
ในงานผู้จัดการแต่ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ที่นี่ นี่เลยบางพีบางบ่อ
เนี่ยค่ะ
ตลาดรวยทรัพย์ค่ะ
มาพ้อนางเอกใหม่ค่ะพี่น้อง
เอาเมืองนางเอกไหม พระอุ้มหมาเมสซี่อุ้มแมวรับเรื่องไหม
แทบช็อก
แถวช็อก
<laughs> แทบช็อก
พระเอกท็อป confirm แล้วว่ารับเรื่องใหม่ พระอุ้มหมาเมสซี่อุ้มแมว เมสซี่ พระอุ้มหมาเมสซี่อุ้มแมวรับเรื่องไหม
เย่จะไปหาไม่ได้ใส่ไปไปตามจากจิตจากใจเจ้า
ใน TikTok
หมายถึงว่าความคิดตอนนั้นคือ
เห็นเห็นแล้วแบบชอบแบบชุดโชว์ท้องโชว์อะไร
โอ
ก็เลยแบบ
อ๋อแล้วมาแบบโชว์ทองโชว์อะไร
้ แต่ว่าอีหยัง
จริงๆจริงๆอยากได้สีส้มผิด
ไม่ที่จริงที่จริงอะไรโดนใจให้ซื้อชุดสีนี้
เดี๋ยว
ตอนตอนแรกเลยอะไรนะ
นะครับ เกิดวันจันทร์
เกิดวันจันทร์แต่ใส่สีส้ม
โอ้เกิดวันจันทร์เรามีเสน่ห์ เกิดวันจันทร์มีเสน่ห์คนมีเสน่ห์ต้องใส่สีนี้สีเหลือง
เกิดวันจันทร์แต่ใส่สีส้ม อ๋อ
อื
อ
มื
มโอ้สมพอเออคือกันเลย
อืมคนเกิดวันจันทร์เนาะเออ
เกิดวันจันทร์
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์กัน ไปหาชุดสีนี่มาใส่เด้อค่ะ มันใส่แล้วนะสวยรวยเสน่ห์
ใส่แล้วรู้สึกสวยรวยเสน่ห์มีเสน่ห์ค่ะเกิดวันจันทร์
ใส่แล้วเอง
ใส่แล้วเฮงค่ะ
ค่ะ
เฮงมีแต่มีแต่คนอยากใส่บาตร เออ คนอยาก
เอ้ย เราขึ้นตลกได้เลยเด้ดิ
มันขึ้นเถอะมือแรกนี่ขึ้นเถอะ
มันบอก
อืม
ผู้จัดการบ่มาพอดีเนาะร้อยขึ้นเนาะ
ขึ้นเลยนี่ชุดนี้ขึ้นเลย
เออ
ผู้จัดการบ่มาร้อยขึ้นตลอด
เลย
เนาะ
พระเอกชอบคนว่า ยี่ยี่กรุงเทพบ่ค่อยได้เล่นตลก
อืม
เล่นอยู่บ้านเฮา ไอ้เขาเล่นเต้ย
แม่นแม่นแม่น
ทางนี้เน้นเต้ย
แม่นมากรุงเทพตรงเน้นเตยเวลาหน่อยกระชับ
แม่นแต่เมื่อแรกในตีสาม เมื่อแรกในตีสาม
ไม่เหีย เป็นหวัด เป็นหวัดเด้อเป็นหวัดเด้อ
ไม่ในเพลงของว่านเตยใจบอก
อืม
หากยังไม่ตาย พี่ชายจะน้อยส่งมาหนึ่ง แกวันเดียว
คนละเพลงพี่
เอาเหรอเอา เอาไม่มันเอามาอย่างก่อน
ไม่ยังก่อน
มันเอามาอย่างก่อน อัน เหงาใจในต่างแดนต้องนอนหนาวสาวในในต่างแดน
เออ
เราลองเล่าลองดีๆด้วย
กอดหมอนแหง ไม่เคยมาอย่างก่อน
แล้วสาวไทยในต่างแดน
ต้องนอนหนาวสาวไทยในต่างแดนกอดหมอนแทนแฟนน้องยังห่างลา ห่างมา เยอะๆละมัน
บางคนเพิ่นเบิ่งบ่จบคลิปนึกว่าแต่เสียงเราอีหลีพะนะ
เด้อ
สตันไหมหันมาสตัน
ติดสตัน
นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศหลังเวที
นั่งใส่ คนนั่งทางไหน
แฟนบ่มาเบิ่งหนูเลยมื้อนี้
นั่งทางเก่าเลย
วันนี้แฟนหนูไม่มานะคะทุกคน
บอกเพิ่นไปให้กำลังใจเลาแหน่พี่น้องเลาไปแก้มือมื้อนี้
เออบอกเราแก ไม่ใช่รู้ไหม
แล้วไปแก้มืออยู่อั่นตลาดอิหยังดอก
หม้องเก่าบ่
หม้องเก่าอุดรค่ะพี่น้องค่ะตามให้กำลังใจพี่มะเดี่ยวด้วยนะคะบินตั้งแต่เช้าๆพี่น้อง
เอาพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลทางนี้ก็มาทางนี้ค่ะพี่น้อง ไกลทางพุ่นก็ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจทีมงาน หลายๆค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอ้ยพุ่นน่ะ พอเลยค่ะ พ่อสวัสดี
ผู้ใด ไม่ใช่เข็มแล้วมา แต่บอกว่าอีพ่อแต่ว่ามาแรงๆอีพ่อคือมากหลายอยู่ว่าซั่นอีไปอยู่มั่งเบิ่งบ่คือผู้หญิงเลยเรา ไม่ใช่เข็มว่าให้หนู
เอาจะสาวถ่ายรูปหน้าปกนะจ้ะ เอาแบบเอาแบบตกใจเลยเพราะว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์เกือบโดนรวบ ห้ามยิ้ม
เอาแต่วันไหน
เออ
เอาไป
นั่นคือเนี่ยคืออีหลีพี่น้องถ้าพี่น้องว่าเราหมอที่สิขึ้นตลกหรือว่าเป็นตลกให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันเด้อค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเพื่อเราอยากขึ้นอีหลี เพื่ออาจสิเป็นตัวตึงของตลก ลำเพลินโชว์เลยก็ได้พี่น้องเพราะการแต่งตัวของเรานี่ create ทุกมื้อ
คือบ่ได้ละมีบทบาทหยังเลยแต่ว่าเราแต่งตัวแบบว่าให้หมู่ได้ยิ้มตลอดค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
พี่นาโน
เป็นเป็นเพื่อนพี่มะเดี่ยวกับพี่น้องหม้องเรียนเดียวกัน
สดชื่น สร้างไฟค่ะ
พี่มะเดี่ยวชะสร้างคน
บัดนี้ผู้ลางคนไปว่าให้เลา ไฟช็อตเลาเลยเป็นจั่งซี้
พอได้หัวเราก็บ่เครียดเด้พี่น้องหยอกได้เป็นคนตาฮัก
แม่นแล้ว
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไป